อ่ะ อ่ะ เข้าเลยนะ ไอ้จ๋า
ค่ะ
ข่าวดีปลายปีเคลียร์หน่อย
ยังอันนี้จากปากเจ้าตัวเองเลยนะคะยังไม่มีข่าวดีอะไรทั้งนั้นเลย
เออ แต่พอคนเห็นว่ากล้องไปเขียนลงแบบนั้นไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นเรื่องจริงเป็นมูลจริง
ไม่หรอกไอ้ว่า จริง ๆ เขียนผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าน้องมอต่างหากน้องมอที่ปลายปีอะไรเงี้ยไม่ใช่เราค่ะ
เออ
แต่เขาก็บอกว่ามีมอแล้วก็มีไอซ์ด้วยนะที่จะกลับปลายปี
ไอด้วยไง
ไอ้ว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือไม่ก็อาจจะเป็นการแบบเชียร์เพื่อนอยากให้เพื่อนแบบเป็นฝั่งเป็นฝามีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยพูดไปแบบนั้นมากกว่า
หรือเขาเห็นว่าเราจะมีแนวโน้ม
ไม่มีจริง ๆ แบบ
เออ
เอาจริง ๆ เราเราเป็นเจ้าตัวตอนแรกเรายังคิดว่าเอ้ยเขาคงเขียนผิดแหละอะไรเงี้ย เขียนสลับเป็นน้องไอ้น้องมอหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ วันนี้ก็มีหลายคนถามแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเออบอกตอนนี้นะคะว่าเข้าใจผิดค่ะยัง
ได้ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะเรื่องงานวิวาห์อะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันงานแต่ง
แต่ คุยกับ กับ
หมายถึงไอซ์กับ
กับ
แฟนเรา
อ๋อยังยังยังเพราะว่า เอาจริง ๆ ยังไม่ได้ step แบบว่าถึงขั้นเป็นแฟนถึงขั้นแบบ คือเรายังเพิ่งศึกษารู้จักแบบอะไรอย่างงี้อยู่เลย แค่เปลี่ยนจากเพื่อนในกลุ่มมาเป็นแบบอ่ะลองดูศึกษาเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมีเคาะเดือนมาเลยนะครับพี่ไอเป็นเดือนพฤศจิกายน
เราแอบ
มีมีเขาเดือน
เออ
นั่นแหละค่ะเดือนของน้องมอ
อ๋อ
ใช่มันคือเดือนของน้องมอเขาไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่คู่เราใช่ไหมครับ
คิวของเราเนาะ
ยังค่ะ
ไม่อยากแต่งบ้างเหรอเพื่อนๆเขาก็ไปไปกันไป
เอาจริงๆแบบไม่ได้ คือก็เป็นคนเชื่อในความรักนะ แต่ไม่ได้คิดว่าการแต่งงานคือมันคือในละครมัน happy ending คืออวสานไงไม่มีใครได้ไปเห็นชีวิตหลังแต่งงานถูกไหมส่วนไอ้มองว่ามันเป็น ถ้าจะแต่งงานจริงๆ มันต้องทั้งพร้อมทั้งเวลาทั้งทุกๆอย่าง คือเราเชื่อว่า อย่างเมื่อก่อนเราคิดว่าเฮ้ยอายุ ต่างแล้วนิสัยเราจะต่างเหรอเฮ้ยมันต่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมากกว่านี้นิดนึง ถ้าพร้อมอาจจะแบบดีกว่านี้อะไรเงี้ย
แอบงงไหมครับสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นว่าจะเราจะแต่งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไม่รู้
งงไหมก็งง เพราะว่ามีเพื่อนสนิทส่งมาแบบอ้าวไม่บอกเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยไม่ยังไม่ได้รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยถ้ารู้เรื่องแบบต้องบอกเพื่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตัวพี่เขาเองมีถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ยังค่ะเขารู้แหละว่า ยังไม่ได้ commit แบบ step แบบเป็นแฟนอะไรขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ให้เวลา อะไรนะคะ
คบกันได้ปีหรือยัง
คือรู้จักกันก็ปีหนึ่งค่ะ เพราะว่าจากที่ไปเรียนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่
สถานะที่เปลี่ยน
เราเพิ่งที่จะเริ่มศึกษากันเอง เพราะมันเป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนจนจบอะไรก็ยังเป็นเพื่อนกันปกติอะไรเงี้ยค่ะ
จากคบมาเป็นแฟนเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ยังไม่ได้ถึงขั้นแฟนนะ แต่เราก็ลองดูดูกันอะไรเงี้ยถามว่าเปลี่ยนไหมไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ มันยังด้วยความที่เวลามันก็ยังนิดเดียวอย่างที่บอกว่า อย่างสุภาษิตผู้ใหญ่ว่าเวลาพิสูจน์คนอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จริงแหละไอคิดว่ามันต้องใช้เวลาเพื่อที่จะพิสูจน์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราไม่เราไม่ได้รีบร้อนอ่ะ
ไม่เรียกว่าแฟนแต่ว่ารูปอินสตาแกรมมันก็แบบมีรูปคู่รูปอะไรอย่างงี้แบบเป็น
คือจริง ๆ รูปใน Instagram เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เริ่มต้นเราเป็นเพื่อนใช่ไหมทำให้เวลาไปไหนเราก็ลงรูป จะรู ปคู่รูปอะไรเราก็แท็กปกติเพราะว่าแต่ถ้ามาในแนวแบบจีบตั้งแต่แรกหรืออย่างเงี้ยเราคงแบบเฮ้ยไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้แบบด้วยความที่ ชิลมากก็ไม่มีอะไรก็เป็นกลุ่มเพื่อนก็เลยแบบเอาลงแท็กอะไรเงี้ยปกติถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็อย่างสไตล์เราเนอะเราคงแบบเออไม่เอาลงคงเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเพื่อนกันจริงๆมันก็เลยเอารูปลงปกติ
จะใช้เวลาอีกนานไหมครับถึงจะเรียกว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ย
คง ไม่ได้นานถึงขั้นแบบ มันไม่ได้เป็น step ว่าพี่คะต้องสามปีนะคะแล้วค่อยว่ากันนะคะนู่นนี่คือไอ้ว่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันเป็น sense ของคนที่ถ้าคุยกันเดี๋ยวมันจะรู้เองแหละว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยยัง
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่เรียนที่เรียนที่บอก